ในที่สุดฝันของหญิงอรก็เป็นความจริง หลังจากที่ได้ปล่อยพวงมาลาในคราบของพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์ออกมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง ในวันนี้มีภาพพวงมาลาพระราชทานของมอร หรือท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาฏวชิรพัทธ์ออกมาในงานหนึ่ง ในวันจันทร์ที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 โดยมีใจความว่า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หน่วยราชการในพระองค์ 904 พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาฏวชิรพัทธ์ ส่วนราชการพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์และหน่วยราชการในพระองค์ 904 พันเอกหญิง คุณหญิงมนัสยาทิพยวชิราภักดิ์ ส่วนราชการพระตำหนัก VMY เชิญพวงมาลาพระราชทานของพลตรีหญิง ท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาฏวชิรพัทธ์นายทหารราชองครักษ์พิเศษในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประธานกรรมการที่ปรึกษาโครงการส่งเสริมการกีฬาเพื่อพัฒนาชาติไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์พระราชทานแก่ณ วัดราชบูรณะ วัดบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่ได้ยืนยันในข่าวนี้ แต่ขอให้ทุกคนได้โฟกัสไปที่พวงหรีด หรือว่าพวงมาลา เพราะว่ามันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม จากพวงมาลาสีชมพูและมีชื่อกำกับว่าพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์กลับกลายมาเป็นพวงมาลาสีชมพูที่มีสัญลักษณ์มอร
โชโยอิงสาภาสิง
และก็ไม่ได้มีชื่อของพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์คาดอยู่
เลิศแล้วสู่แนวดีดางามสมมาลาชูพิรมสยมพรพิสมัย
แต่สิ่งที่น่าสังเกตว่า
วิไล
ดูเหมือนว่าดอกไม้จะเพิ่มจำนวนมากขึ้น
ใจเสือนของแก้วถวยผ้าอีแล้วพร้อมคำวรมวล
หวังว่าเมื่อแหวกดอกไม้ออกจะไม่ได้เจอชื่อของพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์คาดอยู่ คงจะต้องรอดูความชัดเจนที่จะเพิ่มมากขึ้น หากพวงมาลานี้เป็นของท่านผู้หญิงอรอนงค์จริง หลังจากนี้ก็คงจะมีการออกพวงมาลาในนามของมอร ที่ไม่ได้มีชื่อของพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์คาดอยู่ อดใจรอกันอีกนิดนึง เพราะว่าขณะนี้พระตำหนักต่างๆ ก็เร่งที่จะทำคะแนน เร่งที่จะประชาสัมพันธ์ข่าวของตัวเองกันมาโดยตลอด คิดว่าพวงมาลาล่าสุดสีชมพู มอร เป็นพวงมาลาของพลตรีหญิง ท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาฏวชิรพัทธ์หรือไม่ หรือว่าจะเป็นนางในคนอื่นที่อยู่ในตำหนักเดียวกัน